อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมไส้ในของ Inverter Pure Sine Wave รุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ สองพัน วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาชมหลักการทำงานคร่าวๆ หลักการทำงานเบื้องต้นของเครื่องนะครับ ว่ามีหลักการทำงานยังไงนะครับ อ่าตัวนี้เป็นของรุ่นนี้ นี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ สองพัน วัตต์นะครับ เต็มไหมนะครับ ต้องบอกว่าไม่รู้นะครับ แต่ถามว่า สองพัน วัตต์รุ่นนี้ทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่การใช้งานต่อเนื่องเนี่ยก็สักพันวัตต์ต่อเนื่องแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ ก็ตั้งแต่ฝั่ง Input ก็คือฝั่งแบตเตอรี่นะครับ นี่พอไฟ Input มาฟืบ ไฟแบตเตอรี่เข้ามาก็จะมารออยู่ตรงนี้แหละนะครับ มารออยู่ตรง MOSFET นี่นะครับหม้อแปลงลูกหนึ่งใช้ MOSFET สี่ตัวนี่เห็นไหมนี่ มันก็จะเป็นชุดใครชุดมันนะครับ หลังจากที่ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาทางทางขั้วแบตแล้วก็มารอที่ MOSFET จากนั้นไฟส่วนหนึ่งก็จะวิ่งปื๊ดมานี่เข้ามาสู่ชุดสายสายสวิตช์หน้าหน้าหน้าเครื่องนี่พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ เปิดปุ๊บนะครับ ไฟก็จะมาเลี้ยงบอร์ด control นะครับ บอร์ด control ดี ซี to ดี ซี ตัวนี้ ตัวนี้เป็นบอร์ด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เมื่อมีไฟมาเข้าบอร์ด control จุดนี้ อ่าบอร์ด control ก็จะทำงานนะครับ ก็จะส่งสัญญาณ pulse พี ดับเบิลยู เอ็ม มาสู่ MOSFET พวกนี้นี่ พอ MOSFET มีสัญญาณมาขับนะครับ MOSFET ก็ทำงานได้ก็ขับสัญญาณหม้อแปลงนะครับนี่ขับหม้อแปลงนะทีนี้ออกจากฝั่งหม้อแปลงนี่ก็จะทะลุมาฝั่งนี้นะครับ ออกจากหม้อแปลงก็จะมีไฟหลักๆอยู่ สองจุดสอง ชุดนะครับ ชุดแรกนะครับเป็นไฟต่ำนี่ผ่านระบบ bridge rectifier เป็นไฟต่ำผ่าน bridge แล้วก็เข้าวงจร regulator นะครับเพื่อเป็นไฟเลี้ยงให้กับบอร์ด control พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับส่วนอีกไฟอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะผ่านไดโอดอ่าพวกนี้เป็น fast diode นี่นะครับนี่เรียงกันอยู่ สี่ ตัวตรงนี้เป็นไดโอดนะครับไฟที่ออกจากหม้อแปลงมันจะทำการอนุกรมกันหม้อแปลง สาม ลูกนี้ อนุกรมกันได้ไฟ เอ ซี มาผ่านไดโอด fast ตัวนี้นะครับก็แปลงออกมาเป็น ดี ซี High Volt นี่จาก ยี่สิบสี่ โวลต์เข้า MOSFET ออกจากหม้อแปลงผ่าน bridge มานะครับผ่านไดโอดมากลายเป็น ดี ซี ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย โวลต์จุดนี้ นี่นะครับเขาใส่ capa มา หนึ่ง กระป๋องนี่นะครับไฟตรงเนี้ยนะครับไฟที่ประจุอยู่ใน capa ตรงนี้ก็จะมีประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย โวลต์อย่างที่บอกจากนั้นไฟจุดเนี้ยก็จะเข้ามารอที่ ไอ จี บี ที ชุด Output จุดนี้อีกนี่ ตรงเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น ไอ จี บี ที Output นะครับเมื่อไฟ สี่ร้อย โวลต์มารอจุดนี้ปุ๊บบอร์ด control ได้รับไฟจากหม้อแปลงไฟย่อยนะครับบอร์ด control ทำงานทำงานปุ๊บก็จะส่งสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาให้ ไอ จี บี ที สี่ ตัวนี้สลับกันทำงานนะครับอ่ามันผสมผสานเป็น อ่า Power with Mod นะครับผสมกันอยู่ทำให้ไฟ ดี ซี ที่เข้ามานะครับจาก ดี ซี ถูกแปลงออกมาเป็น อ่ามันมันตอนแรกมันเป็น ดี ซี ธรรมดา แต่เมื่อ ไอ จี บี ที ทำงานมันก็จะออกมาเป็นกึ่งๆ จะเป็น เอ ซี นะครับ เป็น ดี ซี High Frequency เป็น ดี ซี แบบมีความถี่นะครับ เป็นรูปคลื่นกึ่งๆ จะเป็น เอ ซี แล้วแหละ จากนั้นก็เข้าแกนฟิลเตอร์นะครับ ตรงเนี้ยนะครับออกจาก ไอ จี บี ที มันจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ มันเป็นไฟ ที่มีความถี่ทั้งความถี่ต่ำความถี่สูงปนกันอยู่นะครับ มันใช้งานไม่ได้ เขาก็เลยต้องเอามาผ่านแกน low pass filter ตรงนี้นะครับคำว่า low pass ก็คือ low เนี่ยไปได้แต่ high นี่ไปไม่ได้ ก็คือความถี่สูงจะถูกกรองทิ้งเหลือแต่ความถี่ต่ำ ห้าสิบ เฮิรตซ์ทะลุออกฝั่งแกนฝั่งนี้ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่แกน low pass filter ตรงนี้มานะครับ เข้านะครับมีความถี่ปู้ยี่ปู้ยำกันอยู่ผสมกันอยู่ออกก็จะเป็นความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์เดี่ยวๆแล้วนะครับ ก็คือคลื่น sine wave ที่เราเห็นกันนั่นแหละนะครับ จากนั้นก็ฟิลเตอร์อีกทีด้วย capa นี่ ตรงนี้เป็น capa filter นะครับ ก็เป็น C แรงดันสูงแต่ความจุน้อย ก็จะทำการกรองความถี่สูงทิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่านตรงนี้มามันก็อาจจะเล็ดลอดมาบ้างนะครับ มาฟิลเตอร์ด้วย capa อีกทีหนึ่งตัดความถี่สูงโดยสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแต่ความถี่ต่ำที่ส่งออก output นั่นเองนะครับ ความถี่ต่ำก็คือเป็นความถี่ไฟ เอ ซี ห้าสิบ เฮิรตซ์ที่เราเห็นกันเป็นรูปคลื่นที่เราเห็นกันบ่อยๆ ที่ผมถ่ายให้ดูบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการมันก็มีแค่อ่าแค่นี้เองนะครับ ดี ซี เข้า ยี่สิบสี่ โวลต์ ผ่าน MOSFET ผ่านหม้อแปลงออกมาเป็น ดี ซี สี่ร้อย โวลต์ ผ่านไดโอดอ่าผ่าน ไอ จี บี ที ออกมาก็เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้เราได้ใช้งานนั่นเองนะครับอ่าก็กระบวนการมีแค่นี้หลักการทำงานนะครับ ทีนี้มาเสริมกันอีกสักนิดนึงนะครับทำไมถึงต้องแปลงจาก ยี่สิบสี่ โวลต์ เป็นแรงดันถึง สี่ร้อย โวลต์ทำไมไม่แปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยตรงๆ มันทำอย่างนั้นไม่ได้ เนื่องจากว่าการที่เราจะได้ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเราเอาเข้าสูตรเลยนะครับ มันต้องใช้แรงดัน ดี ซี มากกว่านั้นนะครับ จะเอาแรงดัน ดี ซี สองร้อยยี่สิบ มาทำเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ เลยมันไม่ได้นะครับ แรงดันต้องมีมากกว่านั้น หรือตามสูตรตรงๆเลยก็คือ แรงดันต้องเอาไปหารด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ สมมุติว่าอ่าสามร้อยสิบ โวลต์หาร หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ มันก็จะได้ราวๆ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี พอดีเป๊ะเลย นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันตรงนี้เขาก็ต้องถูก step up boost ขึ้นไปสูงๆไว้ก่อน เพื่อที่แรงดัน เอ ซี มันจะได้ออก สองร้อยยี่สิบ เสมอนะครับ แล้วทำไมถามว่าทำไมไม่ทำ สามร้อยสิบ โวลต์เป๊ะๆเลย มันทำอย่างนั้นไม่ได้ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติเราทำ สามร้อยสิบ โวลต์เป๊ะๆ ตอนแรก เอ ซี ออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็จริง แต่เมื่อเจอโหลดปุ๊บ แรงดัน เอ ซี ตก แรงดัน เอ ซี ตกตรงนี้มันไม่มีแล้วมันมันจะทำการชดเชยแรงดันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้อง boost เผื่อไว้สูงๆหน่อยอย่างเช่นประมาณหลักๆ แล้วก็ราวๆ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วก็เอามาเข้า ไอ จี บี ที Control ด้วยบอร์ด เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับทำการมีระบบ feedback ตรวจสอบแรงดันเสมอ ควบคุมแรงดันให้ออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์เสมอนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเจอโหลดมากโหลดน้อยนะครับ ต่อให้ ดี ซี ฝั่งนี้ตกแต่ถ้าไม่ต่ำกว่า สามร้อยสิบ โวลต์ สามร้อยยี่สิบ เอ ซี output มันก็ยังจะออกที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เสมอนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้อง boost ขึ้นสูงๆ เขาเผื่อไว้ในกรณีที่ตอนใช้โหลดนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็คือหลักการทำงานคร่าวๆของระบบ อินเวอร์เตอร์แบบ Switching High Volt นะครับ